คอลัมน์กาแฟดำ เลือกตั้งกัมพูชาพรุ่งนี้ต่ออายุฮุนเซนหลังอยู่มา 38 ปี พรุ่งนี้เลือกตั้งใหญ่ที่กัมพูชาไม่มีอะไรต้องลุ้น เพราะพรรครัฐบาลยึดฐานเสียงไว้เกือบหมด และพรรคฝ่ายค้านหมดน้ำยาไปแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือ นายกฮุนเซนพร้อมที่จะต่ออายุทางการเมืองของตัวเอง หลังปกครอง 38 ปีโดยไม่มี Facebook ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอันโปรดปรานของตัวเองอย่างไร ฮุนเซนเป็นผู้นำกัมพูชามาตั้งแต่ปี 1985 เข้าสู่การเลือกตั้งรอบนี้ด้วยความคาดหวังว่าจะชนะด้วยคะแนนเสียงอย่างถล่มทลายอีกครั้ง เพราะกำจัดพรรคฝ่ายค้านหลักๆ และสื่ออิสระก็ถูกกดดันให้หดหายไปเสียแล้วเป็นส่วนใหญ่ บางคนบอกว่าฮุนเซนยังคิดถึงผู้ติดตามกว่า 14 ล้านคนบน Facebook ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เขาใช้สื่อสารกับผู้คนเป็นประจำ ฮุนเซนคืออดีตผู้บัญชาการเขมรแดงที่เปลี่ยนข้างเมื่อสิ้นสุดของระบอบการปกครองที่โหดร้าย มาเป็นผู้นำประเทศผ่านการตั้งพรรคประชาชนกัมพูชา อุปสรรคทางการเมืองสำคัญ เช่นพรรคฝ่ายค้านหลัก หรือพรรคแสงเทียน ถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าร่วมการเลือกตั้งครั้งนี้ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม โดยเหตุผลทางเทคนิคด้านกฎหมาย พรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซน คาดว่าจะได้ที่นั่งในสภาแห่งชาติทั้งหมด 125 ที่นั่ง เช่นเดียวกันในปี 2018 แม้จะไร้คู่แข่งอย่างเป็นทางการ แต่ฮุนเซนในวัย 70 ปี ยังคงอยู่ในโหมดการต่อสู้อย่างเข้มข้นตลอดเวลา โดยการออกมาเตือนคู่แข่งทางการเมือง ภาคประชาสังคม และสื่อมาตลอดด้วยคำขู่ที่ว่า ถ้าพวกคุณเล่นงานผม ผมจะทำลายพวกคุณให้สิ้นซาก แต่เขาทำอะไรไม่ได้เมื่อเมตาสื่อสังคมออนไลน์ยักษ์ใหญ่ ตัดสินใจห้ามเขาเล่น Facebook ด้วยเหตุผลที่ว่ามีเนื้อหาที่อาจก่อความรุนแรง นักวิเคราะห์ที่ติดตามการเมืองกัมพูชากล่าวหาว่า ผู้นำตลอดกาลของกัมพูชาคนนี้ มักปล่อยข่าวลือที่ไร้เหตุผล ว่ากองกำลังภายนอกมีเจตนาทำร้ายเสถียรภาพกัมพูชา เป็นการสร้างภาพให้เห็นว่าเขาเท่านั้นคือผู้ปกป้องชาติบ้านเมืองได้อย่างแข็งขัน คนอื่นทำไม่ได้ ฮุนเซนต้องลบหน้า Facebook ของเขาเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา ไม่นานหลังจากคณะกรรมการกำกับดูแลของเมตาเห็นว่าคำพูดเชิงรุนแรง ซึ่งโพสต์บนไทม์ไลน์ของเขาเป็นการคุกคามต่อผู้อื่น และเรียกร้องให้ลบโพสต์ดังกล่าว หลังจากมีการร้องเรียนว่าละเมิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook ฮุนเซนออกมาชี้แจงว่าเขาได้ตัดสินใจเลิกใช้ Facebook แล้ว และอ้างว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมาจากมีคนสร้างบัญชีปลอม ไม่ใช่เนื้อหาของตนเองแต่อย่างใด เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชา ขึ้นบัญชีดำกรรมการกำกับดูแลของเมตา 22 คน และสั่งห้ามเข้าประเทศ คนที่วิพากษ์เขาบอกว่า ฮุนเซนเคยชินกับการมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ดังนั้นการตั้งคำถามใดๆเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้อย่างดุเดือดและรุนแรง พอถูก Facebook ลบเพจตัวเอง ก็อาจทำให้เขารู้สึกว่ายังมีอะไรในโลกที่เขาควบคุมไม่ได้เบ็ดเสร็จ แต่มีหรือที่ฮุนเซนจะยอมถอยง่ายๆ พอหยุดใช้ Facebook ฮุนเซนก็หันไปใช้ Telegram TikTok นอกจากจะย้ายไปที่ Telegram แล้วฮุนเซนก็กลับไปเปิดใช้งานบัญชี Twitter ของตนอีกครั้ง แต่แน่นอนว่าไม่มีแพลตฟอร์มใดที่เจาะตลาดได้เหมือนกันในกัมพูชา อีกด้านหนึ่ง เขาก็สั่งปิดสื่ออิสระที่รายงานข่าวเกี่ยวกับลูกชายในแง่มุมอันไม่พึงปรารถนา คนกัมพูชาเองก็ต้องระมัดระวังในการโพสต์ข้อความบน Facebook เพราะตระหนักถึงความเสี่ยงที่จะถูกจับตาโดยคนที่สนับสนุนท่านผู้นำและเจ้าหน้าที่รัฐที่คอยติดตามเนื้อหาที่ไม่เป็นมิตรกับฮุนเซนและคนรอบตัว นอกจากพรรคแสงเทียนที่เป็นพรรคฝ่ายค้านใหม่จะถูกสกัดกั้นแล้ว ก็ยังสามารถย้อนไปถึงต้นกำเนิดของพรรคสมรังสีที่ก่อนหน้านี้ก็ถูกห้ามไม่ให้ลงแข่งขันในการเลือกตั้งครั้งนี้เช่นกัน สมรังสีเองก็ยังลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ เพราะโดนข้อหามากมายหลายกระทงที่ทำให้กลับเข้าประเทศไม่ได้ แต่ในการเลือกตั้งครั้งนี้จะต่างไปจากทุกครั้งตรงที่ว่าฮุนเซนกำลังบอกเป็นนัยว่าเขากำลังจะเกษียณชัดเจนมากขึ้นกว่าในอดีต ทุกสัญญาณบอกว่าเขาเตรียมส่งมอบอำนาจให้กับฮุนมาเนตลูกชาย โดยไม่มีเสียงความขัดแย้งหรือความเห็นแย้งจากมุมใดๆของสังคมกัมพูชา ที่ไม่ได้ยินเสียงคัดค้านเพราะเสียงเห็นต่างไม่อาจปรากฏในสื่อสาธารณะใดๆได้ ผู้สนับสนุนฮุนเซนกล่าวว่าเขาสร้างเสถียรภาพให้กับประเทศที่ยากจนและมีความแตกแยก คนชื่นชมเขาบอกว่าฮุนเซนคือผู้ขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยโครงสร้างพื้นฐานและแผนการก่อสร้างที่สำคัญ ปรับเปลี่ยนรูปแบบประเทศที่เคยถูกทำลายจากสงคราม การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการทุจริตเรื้อรัง แต่นักวิจารณ์ย้ำว่าความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นส่วนใหญ่ถูกแบ่งปันในหมู่ชนชั้นนำแคบๆในลักษณะการรวยกระจุกจนกระจาย นักวิพากษ์บางสำนักกล่าวหาว่าฮุนเซนปล่อยให้กัมพูชากลายเป็นรัฐลูกค้าของจีน โดยอ้างว่ามีการขายและโอนถ่ายที่ดินและทรัพยากรมากมายให้กับธุรกิจจีน ขณะที่มีข้อกล่าวหาว่านักลงทุนและพวกอันธพาลชาวจีนที่หลบๆซ่อนๆได้พบแหล่งซ่อนเงินในคาสิโนและศูนย์หลอกลวงที่กระจายอยู่ทั่วประเทศกัมพูชา ชาวเขมร 17 ล้านคนต้องพึ่งพาบารมีของความเป็นผู้นำคนเดียวคนนี้ เพราะโครงสร้างอำนาจและสังคมถูกออกแบบและกำหนดให้เป็นอย่างนี้ เมื่อพรรคฝ่ายค้านไม่มีที่ยืน รัฐบาลของฮุนเซนก็ยังเดินหน้ากระชับอำนาจของการปกครองและยับยั้งผู้เห็นต่างอย่างต่อเนื่อง น่าสังเกตว่ารัฐสภากัมพูชาเพิ่งผ่านกฎหมายใหม่อย่างค่อนข้างเร่งรีบ เพื่อกดดันประชาชนให้เข้าร่วมการเลือกตั้ง และตั้งข้อหาแบบเหวี่ยงแหต่อผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ายุยงส่งเสริมประชาชนไม่ให้ลงคะแนนเสียง นั่นคือการมุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่ยืนอยู่คนละข้างกับฮุนเซนที่ถูกเนรเทศไปต่างประเทศ รวมถึงสมรังสีผู้เป็นฝ่ายค้านตลอดกาล แม้จะเคยพยายามหลบกลับประเทศผ่านไทย แต่สมรังสีก็ยังไม่เคยประสบความสำเร็จในการพยายามท้าทายอำนาจเบ็ดเสร็จของศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขาจวบจนถึงวันนี้ คอลัมน์กาแฟดำ